สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ทั้งแปลกแล้วก็เอ่อน่ากังวลมาคุยกันครับ คือเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราดูตัวเลขจริง ๆ ก็จะเห็นว่ามันซึมๆ โตแบบไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ แต่ปรากฏการณ์ที่มันสวนทางกันแบบสุดๆ เลยก็คือ ค่าเงินบาทของเรากลับแข็งโป๊กเลยครับ แข็งค่าขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมปัจจัยพื้นฐานกับค่าเงิน ถึงวิ่งไปคนละทางได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันแบบเต็มๆเลยครับ เรามีทั้งรายงานล่าสุดจากกระทรวงการคลังสหรัฐที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ บทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศที่มองเราแบบคมกริบ ไปจนถึงทฤษฎีที่อธิบายเบื้องหลังเรื่องนี้ ที่พอได้อ่านแล้ว ต้องบอกเลยว่าน่าตกใจเหมือนกัน เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาไขปริศนานี้กันครับ ว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงเบื้องหลังค่าเงินบาท แล้วเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญความท้าทายอะไรอยู่กันแน่
ใช่ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนภาพลวงตาเลยนะคะ คือข้างนอกเนี่ยดูเหมือนค่าเงินแข็งแกร่งน่าจะดี แต่พอไปดูไส้ในจริง ๆ กลับเต็มไปด้วยคำถามแล้วก็ความเปราะบาง วันนี้เราจะค่อยๆ ประติดประต่อจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นจากข้อมูลที่เรามี เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่สัญญาณเตือนล่าสุดจากมหาอำนาจกันก่อนเลย ข่าวที่เพิ่งออกมาวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือกระทรวงการคลังสหรัฐ เอารายชื่อประเทศไทยกลับเข้าไปอยู่ในบัญชีประเทศที่ต้องจับตา หรือ monitoring list อีกครั้งหนึ่ง การโดนใบเหลืองแบบนี้มันมีความหมายว่ายังไงครับ
การกลับเข้าไปอยู่ในลิสต์นี้ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับเราถูกเรียกเข้าห้องปกครองค่ะ ยังไม่ได้ถูกลงโทษจริงจัง แต่ว่าถูกจับตามองทุกฝีก้าว คือทางสหรัฐเขามีเกณฑ์อยู่ สาม ข้อในการประเมินประเทศคู่ค้าของเขา ถ้าเข้าเกณฑ์ สอง ใน สาม ข้อ ก็จะถูกจัดเข้าไปอยู่ในบัญชีนี้ทันที ซึ่งในรอบนี้ประเทศไทยเราเข้าเกณฑ์ไปเต็มๆ สอง ข้อเลยค่ะ
สองข้อเลยเหรอครับ มีข้อไหนบ้างครับ
ข้อแรกที่เราเข้าเกณฑ์คือ การเกินดุลการค้ากับสหรัฐอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เกณฑ์ที่เขากำหนดไว้นะคะ คือเกินดุลการค้ามากกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ข้อมูลล่าสุดชี้ว่าไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐไปถึง ห้าจุดสี่ หมื่นล้าน
โห ห้าจุดสี่ หมื่นล้านนี่มันเกินเกณฑ์ไป สาม เท่ากว่าๆเลยนะครับ แสดงว่าเราขายของให้อเมริกาได้เยอะกว่าที่เราซื้อจากเขามามากๆเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นตัวเลขที่สูงมากจนสะดุดตา ส่วนข้อที่ สอง ที่เราเข้าเกณฑ์คือ การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างมีนัยสำคัญ เกณฑ์ของเขาคือเกิน สามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ซึ่งตัวเลขของไทยล่าสุดอยู่ที่ สาม จุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเกินเกณฑ์มานิดหน่อย ข้อนี้สะท้อนภาพรวมว่ารายรับจากต่างประเทศของเรา ทั้งจากการค้า การบริการ การท่องเที่ยว มันมากกว่ารายจ่ายที่เราจ่ายออกไปนอกประเทศค่ะ
โอเคครับ แล้วข้อที่ สาม ที่เราไม่เข้าเกณฑ์ล่ะครับ คืออะไร
ข้อที่ สาม คือการแทรกแซงค่าเงินอย่างต่อเนื่องและทำเพียงฝ่ายเดียวค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือการที่ธนาคารกลาง แอบเข้าไปซื้อเงินดอลลาร์เพื่อทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงอย่างจงใจ แล้วก็ทำซ้ำๆ ซึ่งตรงนี้เราไม่เข้าข่ายค่ะ การที่เราไม่เข้าข้อนี้ละค่ะ ที่ทำให้เรายังไม่ถูกตราหน้าว่าประเทศที่บิดเบือนค่าเงินหรือ currency manipulators ซึ่งถ้าโดนข้อหานั้นจะหนักกว่านี้มาก ตอนนี้เราเลยอยู่ในสถานะแค่ผู้ที่ถูกจับตามอง
เข้าใจแล้วครับ แปลว่าสหรัฐเขามองว่าเราค้าขายกับเขาได้กำไรเยอะเกินไป แถมภาพรวมเศรษฐกิจเราก็ดูเหมือนจะเกินดุลเยอะ แต่เขายังไม่ฟันธงว่าเราตั้งใจปั่นค่าเงิน ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทเขาว่ายังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ มีท่าทีกังวลไหม
ทางโฆษกของธปท คุณชยาวดีชัยนันท์ก็ออกมาชี้แจงทันทีเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับไทยเลย เราเคยอยู่ในบัญชีนี้มาแล้วในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็หลุดออกมา การกลับเข้าไปครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ แล้วก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อนโยบายของธปท เพราะนโยบายหลักของธปท คือการดูแลเสถียรภาพ ไม่ได้มีเป้าหมายจะทำให้เงินบาทแข็งหรืออ่อนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งอยู่แล้ว คือเน้นดูแลไม่ให้มันผันผวนเร็วเกินไปจนภาคธุรกิจปรับตัวไม่ทัน แล้วท่านก็ย้ำด้วยนะคะว่าประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องการซื้อขายทองคำที่กำลังร้อนแรงอยู่
ธปทบอกว่าไม่น่าห่วง แต่ว่ามันก็สวนทางกับสิ่งที่คนทำธุรกิจส่งออก หรือท่องเที่ยวเขารู้สึกกันจริง ๆ นะครับ คือเงินบาทแข็งขนาดนี้ของที่เราจะส่งออกไปขายมันก็แพงขึ้นในสายตาต่างชาติ นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวบ้านเราก็ต้องใช้เงินเยอะขึ้น แบบนี้มันสร้างปัญหาจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ปัญหาจริง ๆ และหนักหน่วงด้วยค่ะ บทวิเคราะห์จากเอเชียไทม์ชี้ประเด็นนี้ชัดมาก เขาบอกว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาแบบนี้ มันเหมือนเป็นการเหยียบเบรกเศรษฐกิจตัวเอง ทั้งที่รถก็วิ่งช้าอยู่แล้ว ลองนึกภาพตามนะคะ เศรษฐกิจไทยไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าต่ำมาก แต่ค่าเงินกลับแข็งขึ้น มันทำให้สินค้าเกษตรอย่างข้าวยางพารา หรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เราส่งออก สู้ราคาคู่แข่งได้ยากขึ้น และที่เห็นผลชัดที่สุดคือการท่องเที่ยวค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายกันหมด พอเห็นว่ามาไทยแล้วแพงกว่าไปเวียดนามหรือมาเลเซีย เขาก็เลือกไปที่ที่ถูกกว่า นี่คือสถานการณ์ที่ซ้ำเติมเศรษฐกิจที่กำลังเปราะบางอยู่แล้ว ให้แย่ลงไปอีก
นั่นสิครับ พอมาถึงตรงนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามตั้งต้นของเราเลย โอเคครับ ถ้าเศรษฐกิจเราไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วธปทก็ยืนยันว่าไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเพื่อให้เงินแข็ง แล้วเงินมันแข็งมาจากไหน มันต้องมีเงินจำนวนมหาศาลไหลเข้ามาในระบบแน่ ๆ เพื่อมาซื้อเงินบาทของเรา คำถามคือ เงินนั้นมาจากไหน ในแหล่งข้อมูลของเรามีทฤษฎีที่พูดถึงกันเยอะมาก ก็คือมาจากทองคำครับ
ถูกต้องค่ะ ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมาก บทความจาก Post Today อธิบายไว้ค่อนข้างดี เขาชี้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ราคาทองคำในตลาดโลกพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์คนทั่วโลกแห่เข้าซื้อทองคำเพื่อหนีความเสี่ยง และไทยประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ คือหนึ่งในศูนย์กลางการค้าทองคำที่สำคัญมากในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะการซื้อขายออนไลน์ที่บูมมาก
แล้วมันมาทำให้เงินบาทแข็งได้ยังไงครับ กลไกมันคืออะไร
กลไกมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือธุรกรรมการซื้อขายทองคำในไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะในกลุ่มรายย่อยและนักลงทุนต่างชาติบางส่วนเนี่ย มันถูกทำในสกุลเงินบาท พอราคาทองพุ่ง ความต้องการซื้อทองก็มหาศาล สิ่งที่ตามมาคือความต้องการแลกเงินสกุลอื่นมาเป็นเงินบาท เพื่อจะเอาเงินบาทนั้นไปซื้อทอง มันเลยเกิดอุปสงค์ต่อเงินบาทสูงมากผิดปกติ และเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ลากให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะ
อ่าเข้าใจละ ก็ฟังดูมีเหตุผลนะครับ เพราะปีที่แล้วคนแห่ซื้อทองกันจริงจังมาก เหมือนเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ทุกคนต้องมีติดพอร์ตไว้ แสดงว่ารัฐบาลก็มองว่าเรื่องทองนี่เป็นสาเหตุหลักเหมือนกันใช่ไหมครับ ถึงขั้นมีข่าวว่าจะออกกฎมาคุมเลย
นี้มันส่งผลกระทบข้างเคียงมาถึงค่าเงิน ก็เลยมีการพิจารณาสามมาตรการหลักๆ เพื่อเข้ามาดูแลการซื้อขายทองคำออนไลน์โดยเฉพาะ หนึ่ง คือการให้แพลตฟอร์มซื้อขายต่างๆ ต้องรายงานข้อมูลธุรกรรมให้กรมสรรพากรรับทราบ สอง คือการศึกษาเรื่องการเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับการซื้อขายทองคำเพื่อเก็งกำไรระยะสั้น และ สาม คือการให้ธปทเข้ามากำหนดเพดานหรือวงเงินในการทำธุรกรรม เพื่อไม่ให้มันร้อนแรงจนเกินไปค่ะ
แต่ในขณะที่รัฐบาลกำลังจะเข้ามาคุมเกม ก็มีอีกมุมมองที่น่าสนใจจากฝั่งตลาดการเงินเหมือนกันนะครับ มีนักกลยุทธ์บางท่านมองว่ากระแสทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจจะไม่ได้แรงเหมือนเดิมแล้ว
เสียงเรื่องสงครามความขัดแย้งต่างๆ ที่ตลาดรับรู้ไปมากแล้ว พอเข้าสู่ปี สองห้าหกเก้า ปัจจัยหนุนเหล่านี้อาจจะแผ่วลงทำให้ความร้อนแรงในการซื้อขายทองคำลดลงตามไปด้วย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง แรงกดดันที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าก็จะลดลงไปเองโดยธรรมชาติ และสามมาตรการที่รัฐบาลคิดไว้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องนำมาใช้เลยก็ได้ค่ะ
อืม ทฤษฎีเรื่องทองคำก็น่าคิดนะครับ แต่มันก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอยู่ดี คือมันตอบคำถามได้ไม่หมดว่าทำไมแรงซื้อมันถึงได้มหาศาลขนาดนั้น แต่ในบทวิเคราะห์ของ Asia Times ที่เรามีอยู่ มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่พอผมอ่านแล้วต้องกลับไปอ่านซ้ำอีกรอบเลย เพราะมันชี้ไปที่จุดที่คาดไม่ถึงและน่ากลัวกว่ามาก คือเรื่องของเงินสกปรกครับ
ใช่ค่ะ และเนี่ยคือจุดที่น่าทึ่งและน่ากังวลที่สุดในข้อมูลชุดนี้ บทวิเคราะห์ชิ้นนี้เขียนโดย Larry Doors เขาไม่ได้มองว่าเงินบาทแข็งเพราะทองคำ แต่เขาเชื่อมโยงปรากฏการณ์นี้เข้ากับการฟอกเงินขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์และศูนย์สแกมออนไลน์ที่มีฐานปฏิบัติการใหญ่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาและเมียนมา
เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่าเงินบาทเราแข็งโป๊ก ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะกลายเป็นเครื่องซักผ้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอครับเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง กลไกของมันคืออะไรครับ
กลไกที่เขาอธิบายไว้น่ากลัวมากค่ะ คือแก๊งพวกนี้หลอกลวงเหยื่อจากทั่วโลก ได้เงินมาเป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งส่วนใหญ่มักจะอยู่ในรูปของคริปโตเคอเรนซีเพื่อความสะดวกในการโอนย้ายแล้วก็หลบเลี่ยงการตรวจสอบ แต่ปัญหาคือเงินคริปโตมันเอาไปใช้จ่ายในชีวิตจริงโดยตรงไม่ได้ เขาจำเป็นต้องฟอกเงินสกปรกเหล่านี้ ให้กลายเป็นเงินสกุลปกติที่ใช้กันทั่วไป หรือที่เรียกว่า fiat currency ซึ่งบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ชี้เป้ามาเลยว่า เงินบาทของไทยคือหนึ่งในช่องทางหลักที่ถูกใช้ในกระบวนการนี้
โอ้แล้วเขาเอาเงินบาทไปทำอะไรต่อครับ
บทวิเคราะห์อ้างอิงข้อมูลจากทีมนักข่าวสืบสวนระดับโลกอย่าง Bradley Hope และ Tom Wright สองคนนี้คือคนที่เคยเปิดโปงคดีทุจริต หนึ่ง เอ็ม ดี บี ของมาเลเซียจนโด่งดังมาแล้ว พวกเขาติดตามเส้นทางการเงินผิดกฎหมายเหล่านี้ แล้วพบว่าเงินจำนวนมหาศาลมันไหลเข้ามาในประเทศไทย เพื่อแปลงเป็นเงินบาทแล้วนำไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆ ที่ดูถูกกฎหมาย เช่น เข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทพลังงานและการเงินขนาดใหญ่ของไทย หรือกว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์คอนโดมิเนียมหรูๆ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเท่ากับการสร้างอุปสงค์หรือความต้องการเงินบาทแบบเทียมขึ้นมาในปริมาณที่มหาศาลมาก จนมีพลังพอที่จะลากให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นได้อย่างผิดปกติค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย กลายเป็นว่าเงินบาทของเราถูกมองเป็นแหล่งพักพิงที่ปลอดภัย หรือ safe haven แต่เป็น safe haven สำหรับเงินที่มาจากอาชญากรรม มันน่าขนลุกเหมือนกันนะครับ ที่ค่าเงินของประเทศเราอาจจะถูกขับเคลื่อนโดยปัจจัยมืดดำแบบนี้
ถูกต้องค่ะ และมันเป็นภาพที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะมันหมายความว่าเสถียรภาพค่าเงินที่เราเห็น อาจจะไม่ได้สะท้อนสุขภาพทางเศรษฐกิจที่แท้จริงเลยแม้แต่น้อย แต่ถูกขับเคลื่อนโดยปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และเป็นอันตรายต่อระบบการเงินในระยะยาว
พอมาถึงจุดนี้มันน่ากลัวนะครับ คือค่าเงินเราอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเพราะพื้นฐานเศรษฐกิจ แต่แข็งเพราะปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกระแสทองคำระดับโลก หรือที่น่ากลัวกว่าคือ กลายเป็นเป้าหมายขององค์กรอาชญากรรม ซึ่งมันทำให้เศรษฐกิจเราเปราะบางมาก และความเปราะบางนี้แหละครับ คือจุดตายเลยเมื่อเรามองไปที่ความเสี่ยงใหญ่จากข้างนอก ที่บทวิเคราะห์ของ Bloomberg กับ Nation Thailand พูดถึง ซึ่งก็คือยุค ทรัมป์ สองจุดศูนย์
เชื่อมโยงกันพอดีเลยค่ะ ความเปราะบางภายในที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันทำให้เราอ่อนแอเป็นพิเศษเมื่อต้องเจอกับพายุจากข้างนอก บทวิเคราะห์ของ Bloomberg ระบุเหตุผลหลักๆ ไว้ สี่ ข้อว่าทำไมเศรษฐกิจไทยถึงอยู่ในจุดที่เสี่ยงมากในยุคที่นโยบายการค้าของสหรัฐอาจจะกลับมาแข็งกร้าวอีกครั้ง ข้อแรกคือเขาบอกว่าค่าเงินบาทของเรามีมูลค่าสูงเกินจริง เมื่อเทียบกับประเทศคู่ค้าในเชิง ดัชนีอัตราแลกเปลี่ยนที่แท้จริงหรือ อาร์ อี อี อาร์ พูดง่ายๆ คือของของเรามันแพงกว่าชาวบ้านเขาโดยเปรียบเทียบทำให้ความสามารถในการแข่งขันลดลงค่ะ
นั่นแค่ข้อแรกนะครับ แล้วข้ออื่นมีอะไรอีกครับ
ข้อ สอง คือประเทศไทยพึ่งพาการค้าสูงมากค่ะ ปริมาณการค้าของเราคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โดยมีสหรัฐกับจีนเป็นคู่ค้าหลัก เหมือนเราเอาไข่เกือบทั้งหมดไปใส่ในตะกร้าของอเมริกากับจีนเลยค่ะ ดังนั้นถ้าสองประเทศนี้มีปัญหากัน หรือมีนโยบายกีดกันทางการค้าออกมา เราจะโดนผลกระทบไปเต็มๆ
แล้วข้อ สาม กับ สี่ ล่ะครับ
ข้อ สาม คือเราอ่อนไหวต่อค่าเงินดอลลาร์เป็นพิเศษ ประวัติศาสตร์บอกเราว่า ถ้าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว เงินบาทก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงตามไปด้วย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เงินบาทมักจะเคลื่อนไหวตามเงินหยวนของจีน ซึ่งจีนก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในสงครามการค้าของสหรัฐอยู่แล้ว พอหยวนโดนโจมตีเราก็มักจะโดนลูกหลงไปด้วยเสมอค่ะ
สรุปก็คือ ค่าเงินเราแพงเกินจริง เราพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป แถมยังอ่อนไหวกับค่าเงินของมหาอำนาจสองขั้วที่กำลังจะเปิดศึกกันอีก ฟังดูเหมือนเรายืนอยู่ผิดที่ผิดเวลาเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราเริ่มเห็นผลกระทบที่เป็นตัวเลขออกมาบ้างหรือยังครับ
เริ่มเห็นแล้วค่ะ และเป็นตัวเลขที่น่ากังวลด้วย สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือ ที พี เอส โอ ได้คาดการณ์ว่าการส่งออกของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจจะหดตัวได้ถึงลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โดยเขาให้เหตุผลชัดเจนว่า ความเสี่ยงหลักมาจากผลกระทบเต็มปีจากนโยบายภาษีของสหรัฐ และอีกปัจจัยที่น่าสนใจคือ ผลกระทบจากการลดลงของสต็อกสินค้า คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา หลายบริษัทรู้ว่ากำลังจะโดนกำแพงภาษี เลยเร่งส่งออกสินค้าไปตุนไว้ที่อเมริกาก่อน พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยอดสั่งซื้อใหม่ๆ ก็เลยจะลดลงอย่างฮวบฮาบ
ในข้อมูลมีประเด็นเล็ก ๆ เรื่องที่นายกรัฐมนตรีอนุทินได้พูดคุยกับทรัมป์เกี่ยวกับปฏิญญาสันติภาพกับกัมพูชา เรื่องนี้มันเข้ามาเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่เราคุยกันยังไงครับ
เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะว่าการทูตกับการค้าในยุคนี้มันผูกกันอย่างแยกไม่ออก และมีความเปราะบางสูงมาก ตอนแรกมีข่าวลือว่าสหรัฐอาจจะใช้เรื่องการเจรจาการค้าเป็นเครื่องมือต่อรอง กดดันให้ไทยยอมระงับปฏิญญาดังกล่าว แต่ท่านนายกก็ออกมายืนยันว่าได้รับสารจากประธานาธิบดีทรัมป์โดยตรง ซึ่งฝากผ่านมาทางนายกมาเลเซียว่าสองเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งแม้จะดูเป็นข่าวดี แต่เบื้องหลังมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนและความซับซ้อนของความสัมพันธ์ทางการค้ากับสหรัฐในปัจจุบัน ว่าทุกอย่างสามารถถูกหยิบมาเชื่อมโยงกันได้ตลอดเวลา เราต้องเดินเกมอย่างระมัดระวังมากๆค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วต้องบอกว่า น่ากังวลจริง ๆ นะครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ ก็คือเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับมรสุมหลายลูกพร้อม ๆ กันเลย ทั้งการถูกสหรัฐขึ้นบัญชีจับตามองอย่างเป็นทางการ ปริศนาค่าเงินบาทที่แข็งแกร่งอย่างผิดปกติ ซึ่งอาจมีเบื้องหลังที่ซับซ้อนตั้งแต่การค้าทองคำไปจนถึงกิจกรรมผิดกฎหมายขนาดใหญ่ และที่สำคัญคือภัยคุกคามที่รออยู่ข้างหน้า จากการชะลอตัวของการค้าโลกที่อาจถูกจุดชนวนโดยนโยบายของสหรัฐครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่ท้าทายผู้กำหนดนโยบายอย่างมาก ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้เรากำลังพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันอยู่ เช่น การดูแลอัตราแลกเปลี่ยน การเจรจาการค้า แต่บทวิเคราะห์จาก Asia Times ได้จุดประกายคำถามที่มันลึกและใหญ่กว่านั้นมาก ซึ่งอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อค่ะ ประเด็นที่เขาทิ้งไว้ให้เราคิดมันไปไกลกว่าเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจมากเลยค่ะ มันคือคำถามที่ว่า หากค่าเงินของประเทศหนึ่งสามารถถูกขับเคลื่อนโดยองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ได้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความมั่นคงของระบบการเงิน และสุขภาพที่แท้จริงของเศรษฐกิจ แล้วผลกระทบในระยะยาวของการยอมหรือการปล่อยให้ประเทศกลายเป็นแหล่งพักพิงของเงินทุนผิดกฎหมายไปโดยปริยายคืออะไร แม้ว่ามันอาจจะทำให้ค่าเงินของเราดูแข็งแกร่งขึ้นแค่เปลือกนอกตอนแล้ว นี่คือคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวแล้วค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงและอธิปไตยของชาติโดยตรงเลย